สวัสดีค่ะ วันนี้ครูไมค์จะพาทุกท่านสมัคร CANVA Pro นะคะ เป็นลักษณะเพื่อการศึกษานะคะ อันนี้เป็นหน้า Canva ของครูไมค์นะคะ ก็ได้สมัคร CANVA Pro นะคะ โดยได้รับคำแนะนำจากคุณครูอภิวัฒน์นะคะ ซึ่งประสบความสำเร็จใช้ Canva แบบ Pro ได้นะคะ ลักษณะของ CANVA Pro นะคะ ก็คือมีรูปภาพให้เราใช้เนี่ยมากมายนะคะ แล้วก็มีแม่แบบนะคะ ให้เราได้เลือกใช้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ รูปภาพทั้งภาพนิ่ง ภาพไอคอนนะคะ มีให้เราเลือกหลากหลายนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ครูไม้ก็ได้ทำสื่อต่างๆผ่านตัว CANVA Pro นะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจในการใช้ CANVA Pro นะคะ เราลองมาดูคลิปนี้กันว่าเราจะสามารถที่จะสมัคร CANVA Pro ได้หรือเปล่านะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องมีอีเมลที่เป็น Account ขององค์กรนะคะ อาจจะเป็น dot ac dot th นะคะ หรืออาจจะเป็นเมลที่ได้มาจากทางสพฐแจกให้ หรือทางอองค์การการศึกษาแจกให้นะคะ จะเป็น Gmail เนี่ยไม่ได้นะคะ อันดับที่สอง เราต้องเป็นบุคลากรครูนะคะ ต้องมีการสอนนะคะ เพราะว่า CANVA Pro เนี่ยเพื่อการศึกษานะคะ มันจะชื่อว่า Pro Education นะคะ เรามาลองมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ในการเข้าสมัครใช้งาน CANVA Pro ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเว็บในการสมัครตอนนี้ครูไมค์เปิดโดยใช้ Chrome นะคะ ซึ่งในตัว Chrome เนี่ยสามารถที่จะช่วยแปลภาษาให้เราได้นะคะ โดยการคลิกขวานะคะ แล้วก็เราเลือกคำว่าแปลเป็นไทย ก็จะทำการแปลภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยให้เรานะคะ โดยใช้ Google Translate เป็นตัวแปลให้นะคะ อาจจะได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจได้รวดเร็วและง่ายยิ่งขึ้น นี่นะคะ ก็คือการสมัครโปรแกรมการศึกษาของ Canva นะคะ หรือ Canva for Education เราก็อ่านรายละเอียดนะคะของการใช้งานนะคะ ซึ่งตัว Canva เองเนี่ยก็ได้สนับสนุนให้นักการศึกษานะคะ ได้มาใช้นะคะ เขาบอกว่าคุณสมบัติก็คือเพื่อเป็นการตอบแทนให้ทุกคนที่สอนและที่ให้ Canva เนี่ยได้ใช้นะคะ ก็คือก็นำให้ครูที่มีสิทธิ์พร้อมหลักฐานนะคะ อันนี้ก็คือ Canva ก็ได้ประกาศไว้ว่าสำหรับชั้นเรียนสำหรับครูนักเรียนทั่วโลกนะคะ ครูที่มีสิทธิ์พร้อมหลักฐานการรับรองการสอนและการจ้างงานในโรงเรียน มีสิทธิ์รับการเข้าถึง Canva for Education ฟรีสำหรับชั้นเรียนนะคะ โดยมีขั้นตอนการสมัครดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ตรวจสอบว่าคุณมีสิทธิ์หรือไม่นะคะ ก็คือเราดูว่าเรามีสิทธิ์ไหมนะคะ ก็อันที่สองนะคะ เราส่งแบบฟอร์มใบสมัครเนี่ยที่กรอกนะคะ ก็คือในต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปกรอกข้อมูลกันเพื่อยืนยันนะคะ และเมื่อเราส่งเอกสารเสร็จแล้ว อันดับที่สาม เราก็ต้องรอ นะคะ รอทีมงานของ Canva นะคะ เขาก็จะตรวจสอบใบสมัคร แล้วก็ข้อมูลของเรานะคะ อาจจะใช้เวลานานมากน้อยเนี่ยอาจจะอาจจะแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับช่วงนั้นมีคนส่งมากส่งน้อย แล้วขึ้นอยู่กับเอกสารของเรานะคะ บางครั้งเนี่ยทาง Canva เนี่ยก็จะส่งขอเอกสารเพิ่มเติมมา เมื่อมีอีเมลตอบกลับมานะคะ คราวนี้ก็มาดูนะคะว่า Canva ให้เรากรอกอะไรบ้างนะคะ ในส่วนด้านล่างนี้นะคะ ก็คือให้กรอกชื่อจริงนะคะ ชื่อจริงของเรา อันนี้ครูไมค์แปลนะคะ แต่เวลากรอกเนี่ยต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าเวลาเราส่งกลับไปเนี่ยก็คือต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็อันไหนที่เป็นดาวเนี่ยดอกจันเนี่ยนะคะ คือต้องกรอกหมดเลยนะคะ มีชื่อจริงนามสกุลนะคะ ชื่อโรงเรียนนะคะ ชื่อเว็บไซต์อ่ะอันนี้เขาไม่ได้ทำดอกจันก็คือไม่ต้องกรอกก็ได้นะคะ แล้วก็คุณดำรงตำแหน่งการสอนอะไรที่โรงเรียน อันนี้สำคัญนะคะ เน้นต้องเป็นครูต้องเป็นสายการสอนนะคะ บางคนเนี่ยเป็นฝ่ายสนับสนุนไม่มีการสอนก็คืออาจจะไม่ได้รับการพิจารณานะคะ จึงต้องมีการลงว่าต้องมีการสอนนะคะ ต่อไปโรงเรียนของคุณมีนักเรียนกี่คน อันนี้ก็จะมีมีเลทในการเลือกนะคะ ว่ามีนักเรียนทั้งหมดกี่คน อันนี้ในโรงเรียนนะคะ เราก็เลือกไป แล้วก็มีนักเรียนกี่คนในชั้นเรียนของคุณนะคะ ก็คือในห้องเรียนที่คุณสอนเนี่ยมีนักเรียนกี่คนต่อห้องนะคะเราก็ใส่จำนวนลงไป แล้วก็อันนี้ก็สำคัญนะคะ บัญชี Canva ที่อยู่ในสถานศึกษานะคะ ให้ใส่อีเมล อันนี้ก็ต้องเป็นอีเมลที่เป็นอีเมลขององค์กรนะคะ และที่สำคัญอีเมลนี้เราต้องยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน Canva นะคะ ต่อมานะคะ เป็นอีเมลสำรองสำหรับอัปเดตสถานะใบสมัครของคุณ ก็คือเป็นอีเมลที่อาจจะเหมือนกับอีเมลด้านบนนี้ก็ได้ คือเป็นอีเมลตอบกลับมานะคะ หรืออีเมลอื่นที่เป็นอีเมลสำรองของเรานะคะ อันนี้ก็ให้เลือกประเทศนะคะ เราก็เลือกประเทศไทยนี่นะคะ เลือกประเทศไทย แล้วก็อันนี้นะคะ คุณใช้ Canva ในชั้นเรียนหรือไม่นะคะ เราก็ต้องตอบว่าใช้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เนี่ย Canva ก็คงไม่ให้เรานะคะอ่าแล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยมีครูท่านอื่นใช้ Canva หรือไม่นะคะ น่าจะต้องมีนะคะ มีคนใช้ Canva หรือเราอาจจะเป็นลักษณะการประชาสัมพันธ์ให้คนในโรงเรียนได้ใช้ Canva นะคะ ว่าดีแค่ไหนนะคะ ต่อมานะคะ คุณต้องการใช้ Canva for Education กับนักเรียนคุณอย่างไร อันนี้เราก็เป็นสิ่งที่เรานำไปใช้ในห้องเรียนนะคะ อาจจะเขียนบอกว่านำไปสร้างเป็นสื่อบทเรียนนะคะ เพื่อสอนนักเรียน หรือนำไปให้นักเรียนสร้างเป็นใบกิจกรรม หรือใบความรู้หรืออินโฟกราฟิกนะคะ อันนี้ต้องบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็อาจจะใช้ตัวช่วยในการแปลภาษาแล้วก็นำมาวางให้เขาอ่านแล้วได้ใจความนะคะ ก็มีจำนวนจำกัดอยู่ หนึ่งพัน ตัวอักษรนะคะ ในการวางตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะ ก็คือต้องแนบหลักฐานการสอนของคุณ และหลักฐานการทำงานในโรงเรียนที่คุณทำงานอยู่นะคะ เป็นภาพถ่ายใบรับรองนะคะ หรือเป็นใบอนุญาตของรัฐ หรือภาพถ่ายสถานะการจ้างงานของโรงเรียนของคุณก็ได้นะคะ เราก็อัปโหลดไฟล์ที่เป็นไฟล์ รูปภาพออกมานะคะ แล้วก็มาส่ง ไว้ในนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ติ๊กฉันได้อ่านและตกลงกับข้อตกลงและเงื่อนไขทั้งหมด แล้วเราก็กดส่ง เท่านี้นะคะ คุณครูก็รอการอนุมัติจาก Canva นะคะ เดี๋ยวครูไมค์จะเปิดตัว Canva ที่ได้รับอนุมัติ อ่า นี่นะคะ ก็คือตัว Canva นะคะ ได้ส่ง จดหมายมาว่าเราได้รับรองคุณเข้าใช้ Canva for Education แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ครูไม้ก็จะแปลให้ฟัง <laughs> นะคะ ใช้ตัวแปลตัวช่วยตลอดเลยนะคะ เขาบอกว่าขอบคุณที่ได้ลงทะเบียนเข้าโปรแกรมการศึกษาของเรานะคะ เรายินดีที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าใบสมัครของคุณได้รับการยอมรับแล้วนะคะ ซึ่งหมายความว่าคุณจะใช้ Canva ได้อย่างเพลิดเพลิน ตามคุณสมบัติเหล่านี้เลยนะคะ สามารถที่จะเพิ่มชั้นเรียนได้นะคะ ใน Canva เนี่ย สามารถที่จะให้เราสร้างห้องเรียนได้นะคะ มี Facebook Group นะคะของ Canva Teacher Community ด้วยนะคะ เวลาเราทำงานอะไรที่เป็นของ Canva เราก็นำไปแชร์ไว้ในกลุ่ม Facebook นี้นะคะ ก็จะทำให้อ่ะเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูที่ใช้ Canva ทั่วโลกเลยนะคะ ได้ไปเห็นไอเดียดีๆ คุณครูท่านอื่นๆนะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า Canva นั้นมีดีอะไรมากมายเลยนะคะ ใครที่เป็นคุณครูนะคะ ต้องมาลองใช้ Canva อันดับแรกเลยนะคะ ไปขออีเมลที่เป็นอีเมลขององค์กรนะคะ แล้วก็ลองสมัครตามขั้นตอนที่ครูไมค์บอกดูนะคะ ใครติดขัดอะไรลองสอบถามมาในข้อความใต้คลิปนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูไมค์รักไอทีขอจบการนำเสนอการสมัคร CANVA Pro ไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ